สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพงก็พามาที่เขื่อนเจ้าพระยานะคะ วันนี้ แพงจะพามาที่ตลาดข้างๆเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ เชิญ ตามมาได้เลยค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องแพงก็ได้พาท่านผู้ชมขึ้นมาบนสะพานเขื่อนเจ้าพระยาแล้วนะคะ
พี่ครับแล้วแล้วเวลาเรือจะข้ามเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเขาทำยังไงครับผม
มาข้างใต้เรื่องเหนือนะ
มาจากทางทางใต้ครับ
ใต้ก็ เปิดประตูหลังเข้ามาแล้วก็ เอาน้ำเข้าน้ำจากทางเหนือเนี่ยเข้าไปให้เต็มเสมอก็ทั้งบน
ครับ ครับ
แล้วก็ พอเสมอบนแล้วก็ เปิดประตูหน้าเอาเรือออกมาแล้วก็ขึ้น
อ๋อก็คือให้เรือเข้ามาก่อน
ครับ ครับ
ปิดประตูเอาน้ำเข้ายกเรือขึ้น
ใช่
ให้เสมอข้างหน้าแล้วก็
เปิดประตูข้างหน้า
แล้วก็เปิดประตูข้างหน้าเอาเรือออก
ครับ
แล้วเรือเรือเข้าออกบ่อยไหมครับที่เนี่ย
โอ้โหไม่บ่อยแล้วครับไปยิงสี่ห้าหนเท่านั้นนะ
นั่น สิอ๋อส่วนมากจะ
มันมันมันไม่ใช่ช่วงเรือมันแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เป็นรถ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นรถหมดแล้ว
อ๋อครับครับแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เป็นเรืออะไรครับที่ผ่าน
ผ่านก็เป็นเรือพวกหาปลาเรือประมงเรืออะไรนะเรือมาดันผักอะไรข้างหน้า
อ๋อ อ๋อครับครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ก็แวะมาที่ดูแล อย่ามัวลังเลนะคะอย่ามัวลังเล ว่าโรคเจ็บโรคเมื่อยค่ะเป็นแล้วเนี่ย แต่ปวดแล้วชาเราหายเพราะร่างกายคนเราเมื่อกี้บอกเกิดมาไม่เคยปวดไม่เคยเจอแต่ทาแล้วหายปวดนะ นะคะป้ายไว้ใช้ผื่นไว้ที่หลังที่ต้นคอที่เอวแห้งหมด
อร่อยพี่ไม่ต้องกลัว นี่ละเครือเดียวกันเลยล่ะอ๋อกุ้งเล็กเหรอกุ้งเล็กสี่ กุ้งใหญ่ไปแล้วสี่ร้อยลูก โลก้า
เดินทางก็ซื้อไปกลับไปที่บ้านด้วยแล้วก็กลับไปใช้ เดือนหนึ่งหรือบางทีเดือนกว่าๆมากันถึงหนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วค่ะ ของแท้นะคะพี่หนูมาขาย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เป็นที่ไหน
แก่สิ
อะไรครับเนี่ย
ทำไมปล่อยที่เป็นอย่างเงี้ยหนูหนูหนูไม่รู้จักเหรอหนูเนี่ย
อ๋อหนูนะครับ อ๋อไม่มัน
ที่มา
หนูนา
มันมองคล้ายๆนกอะไรเงี้ยอ๋อหนู
เนี่ยหนูนา
ครับครับ
เดือนไปเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ค่ะเผื่อบางคนปวด ไม่กล้าทาก็จะได้เรียกให้มาดูใกล้ๆหรือใหญ่คือเล็ก บางทีเราไม่ได้เป็นนะคะคนที่บ้านเขาเป็นลองดูก่อน ว่าเขาเป็นอาการเกี่ยวกับ เดี๋ยวนี้รักษาพระธาตุไม่ได้พี่ให้เป็นอยู่แค่วันสองวันไม่ถึง สเปรย์ร้อยห้าสิบค่ะแถมขวดเล็กด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้เอาขวดเล็กพกติดตัวไว้ ขวดสเปรย์ไว้ที่บ้าน
นี่ปลากายเหรอครับ
ใช่
ประมาณสักกี่กิโลนะ ตัวเนี้ย
ตัวใหญ่เนี่ยมันได้แล้วสองสามโลได้มั้งครับ
โอ้ประมาณสามโล
ครับ
เขาไปหาไงฮะ
ตกเบ็ดครับ
ตอนนี้ตกเบ็ด
ครับ
วันหนึ่งได้เยอะไหมคืนหนึ่งคืนหนึ่งเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่ตอนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ครับตอนนี้
อ๋อแล้วแต่วัน ครับครับ
ได้น้อย
มันไม่ได้ไปทำอะไรขี้เกียจกูขี้เกียจแวะ
อะไรนะ สังกวาส
เพราะบางทีค่ะเราปวดหัวไหล่นะเรา
โอ้ อันนี้อ่ะอันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
บางทีปวดหัวเข่านะคะ
ปลากาปลากาดำ อ๋อ
ส่วนใหญ่
พอดีผมไม่เคยเห็น
มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะคะ ทีนี้เราเอาสมุนไพรเอามาแปรรูป เอามาเคี่ยวค่ะ ใต้เยอะๆเอาไม่ได้เลยค่ะพี่ประเทศไหม้เลยนะประเทศใต้อะไรเอาน้ำราด มันไม่ได้ร้อนแบบคนไทยนะคะมันร้อนแบบ แล้วเก็บข้าวไหวไงนะเนี่ย
โอ้โห อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
โอ้ก็มันไม่ไหวเว้ย
จับหันหน้าไปจับหันหน้าไป ยิ้มหน่อย
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาขาว
ปลาขาว อืมแล้วแล้ว ได้มายังไงครับเนี่ย เบ็ดเบ็ดเลือก
เบ็ด
อ๋อเบ็ด
ป๋ายิ้มใหญ่นั่นน่ะป๋าพูดได้ด้วย
แงบ
แกหันหน้ามันไปโกงๆที่ไอ้คิดเออหันหน้าไปหาเขานาน
อ่ะ
ตก
ตาร้อยห้าสิบพี่
แล้วอย่างแล้วอย่างตัวเนี้ยตกกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเนี้ย
หรือ
พันกว่าบาทที่ซื้อไว้นะ
ทั้งตัวหรือว่าตัวหรือว่า หรือว่าเป็นกิโล
เป็นกิโลโลละร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ สวยสวยสวย
ได้แล้ว
อันนี้ก็ปลาขาวครับ
แก้มูมลุง เนี่ย
หาไม่รู้ไปกินอะไรมาน่ะ
เป็นสาวเขากำลังไปตักเป็นเยี่ยอ้วน
ตัวนี้แม่ค้าบอกน้ำหนักประมาณสิบสามโล แม่ค้าขายโลละร้อยห้าสิบ ก็ตกประมาณพันห้ามั้งเนาะตัวนี้
พันกว่า
พันกว่า ได้บ่อยไหมครับไปอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้บ่อยได้แต่ตัวเล็กๆได้บ่อย
อ๋อนานๆจะมาที
จ้ะ จ้ะ
อืม
ตามเราค่ะเครียดขึ้นตรงนี้เนี่ย ขอสองกรัมห้าบาทยาย
ไปแล้วครับ
ยังไม่ครึ่งชั่วโมงเลยเพิ่งได้มานั่นว่ะ
ปลาขาวมีคนเอาไปแล้วครับตอนนี้
เท่าไหร่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
เขาพูดอะไร
นี่นะครับคนคนเอาตังไปเออเอาปลาตัวใหญ่ไปคนนี้ครับคนนี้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 แหละ <laughs>
เถ้าแก่สวนยาง
อาหารเช้าวันนี้ครับโจ๊ก
คืนชอบเป็นตะคริว แขนขาขยับไม่ค่อยได้อยู่บ่อย
สะเดา สะเดาออกแล้วครับตอนนี้
สะเดา
ๆท่านใดที่มีอาการปวดตามกระข้อเสื่อมไขข้ออักเสบส่วนคนผอมน้ำหนักตัวน้อยเรียกว่าโรคกระดูกพรุนซึ่งพบเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน
ครับ
ผู้เสริมกระดูกไขข้อโดยตรงน้ำมันไพลแดงเป็นสมุนไพร น้ำมันไพลแดงต่อไปอีกหนึ่งถึงสองวัน หลังจากนั้น และผู้ใหญ่
กล้วยอะไรได้
ผู้มีอาการปวดเมื่อยอยู่เป็นประจำ
เรียกไป